สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิปรีวิวโทรศัพท์นะครับผม โทรศัพท์อยู่ไหนวะ เอ้า โทรศัพท์หาย เฮ้ย ไม่กล่อง เฮ้ย ในกระเป๋าก็ไม่มีเว้ย เฮ้ย ไปไหนวะ เฮ้ย โทรศัพท์หายครับ อ๋อ รู้ละ โทรศัพท์อยู่ไหน นี่ไง ถ่ายอยู่นี่ไงโทรศัพท์ โอ้ และไอเราก็มีโทรศัพท์เครื่องเดียวด้วย งั้นดูอะไรวะ ดูอะไรดี มาดูจอยเกมไป ดูจอยเกม นี่นะครับผมบอกเลยว่าเล่นเกมแบบในกาวเกมอะสุดยอดนะ เออ อย่างเงี้ย